โอเคสวัสดีครับนี่คือเกม Mount Your Friends นี่อยู่กับพี่ขวัญครับ
อีอี
เกม นะแล้วอยู่ผมโบส
สวัสดีค่ะ อ่าฮะ
ตีแฟมิลี่นะครับนี่จะมาลบกับพี่ขวัญใช้สมอง มา เกมนี้ผม บอกแล้วผมขั้นเทพครับไม่เคยเล่นกับใครมาก่อนด้วย
โอ้ โห
ไปก่อนเอาตัวเองฉลาดกันเฮ้ย
ไปก่อนได้เปรียบ
เฮ้ย ดู ไงล่ะเราเป็นชายเราต้องแข็งแรง
อะไรล่ะเป็นชายทำไมเหมือนจะมากันซีนมากๆเลยนะ
เฮ้ยทำไมกระโปรง
เอ้ยเอ้ยพี่เล่นไม่เป็น
โอ้ดูหน้า เป็นหมู
โหน่ารักใช่ปะล่ะ โอ้ยแต่
โอ้แม่งผมไม่คิดว่าพี่จะทำเอาหมูมาจริงๆนะเนี่ยโอ้ดูกล้ามสิแพคครับ
ก็ พี่ว่ามันน่ารักไงพี่ก็เลยเอามันมา
อย่ามาแตะตัวผมอย่ามาแตะตัวผม
สะบัดไป
อย่า
แค่นั้นแหละ
ดูนี่ดูนี่
ทำไมมีตัวดำๆด้วยอ่ะ
ตรงว่าตรงดูว่าอะไรตรงท่านผู้ชมคงรู้แล้ว แล้วเกมนี้ผมเก่ง
ติดไว้ติดไว้ติดไว้ เอาขึ้นไปดีเอา A ขึ้นไปอ่ะไม่ก็เอา W เหวี่ยงขึ้นไป
อ่อนในพี่ขวัญเฉย
อ๋ออ่อนในพี่เฉยใช่ปะ โอ้
นี่ผมอ่อนให้
โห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 สเต็ปเทพอ่ะ เราจะปล่อยออกมาทำไม เฮ้ย23วิแล้วเร็ว20อ๋อแล้วครับอ๋อแล้วครับนะโบ๊ทคงจะแพ้ KNCraZy หรือเปล่าฮะ18วิแล้วค่ะ
ผมอ่อนให้เล่นอย่างนั้นแหละ
อ๋ออ่อนให้เฉยใช่ป่ะเออแล้วพี่ก็ทำอะไรของกูเนี่ย
หน้าหมูเนี่ย
น่ารักไง บอกเลย
กินคุคิคุคิ
กูดูแบบ อาโนเนะฟาดหัวไปทีนึง
อย่ามาตัวผม
ฟาดหัวไปทีนึง เราต้องเอาให้สูงกับโบ๊ทไป เงี้ยไปเลย
ดูว่ามีเทคไทยด้วยหล่อตัวนี้หล่อครับ
โอ้โหตอนนี้หล่อมาก ฉันแต่งมาแค่ตัวเดียว
แล้ว
<laughs> ไปดิ สไลด์เหรอเทพเหรอ
เราอย่าให้เสียชื่อสตีฟแฟมิลี่ฮะ
โอ้โห
มือเอ
แขนสั้นไง แล้วฝนก็ตกค่ะ
เอาใจพี่ ขอติดก่อน
เอ้ยขึ้นไปดีดี
ผมมาคันเทพผมบอกแล้ว เอา
ขึ้นอีกหน่อยอีกหน่อย แค่นั้นแหละโบ๊ทอ่อนอ่อนอ่อนให้ผู้หญิง
ไม่
อ่อนให้ผู้หญิงไม่ต้องกันซีนเลย
พี่
ไม่ไม่มันกันซีน ไอ้ป้า ต้องเดินแบบคนเมาอะ เออไปอย่างเงี้ยแหละ อะไรวะ S โหดูมันนะ แล้วให้คนแบบว่าหมูยิ่งขึ้นยากๆอยู่
พี่ขวัญไม่ใช่ ก็พี่บอกให้ผมเอานิดหน่อยนิดหน่อยไงอย่าไปแตะปุ๊บ
<laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วแบบ อ้าวแล้วขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ยดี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 โอ้ตาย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 กูแพ้แน่ โอ้ยแตะ
แข่งแล้ว
ขอแตะหน่อยขอแตะหน่อย ขอแตะหน่อย
ดูการแปลกครับ
ได้ละ
กรรมใดใครก่อกรรมใดจะตามสนองอะ บอกแล้ว
ขึ้นดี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 
การเรื่องกรรม ผม จะติดทำไมล่ะครับ โอเค
เออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เออ
ท่าเท่มากดูท่า กำลังกำไข่อยู่พอดี
แน่นอนดิ เออ
เออไม่ต้องมาทางนี้ก็ได้ไม่ต้องมาไม่ต้องมาทางนี้ มันจะพยายามมาไหมวะ เออเดี๋ยวก็ไปกลับเดี๋ยวได้ไปกันบ้านเดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวอย่าให้KNCraZy ไปกันนะฮะคุณจะรู้โอ๊ย มันเดินยากจังวะ
เกม นี้ต้องใช้สมองนิดนึงครับเพิ่งเล่นครั้งแรกเราไม่ใช้สมองเป็น แลเก่งนะ
ไม่มีสมองก็ได้เกมเนี้ย
โอ้ไม่สมองเล่นยังไงพี่
ก็แค่มีมือก็เล่นได้แล้วอึ๊บอึ๊บเอ้ยเมาส์เวียงดิอึ๊บอ้าวเอติดอีกโอ้ย
เอาขอสิ
อึ๊บ
พี่ขวัญแน่
อ้าว ขอเตะขาหน่อย เตะหัว <laughs> ขึ้นดิขึ้นดิ ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยว
ล่วง กด W ดิกด W กด W ทำเวียงตัวเวียง
กด W ก็ล่วงดิ
ตัว
ไม่เอาเหวี่ยงไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวล่วงอ่ะ เฮ้ยเอาตายแล้วตายแล้ว
เอาละครับ 18วิครับไม่ทันแล้วครับ
A W
เร็ว
ดีดีดี
เดี๋ยว
เอาไปก่อนนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
รอดได้ นะลำบากแล้วครับ
ผมกลัวตายอะ
ลำบากแล้วฮะ
ลำบากอะไรวะทางคุณแม่งขึ้นยากทางคุณแม่งขึ้นง่ายจะตาย
เฮ้ยทางผมวางแผนไว้ไง
ก็ทางแกมันขึ้นง่าย <laughs> ดูดิ โอ๊ยจับไข่ฉันทำไม
พี่มีไข่ด้วยเหรอ
<laughs> นั่นไงไข่ไม่ต้องมาทางนี้ไม่ต้องการเราไม่ต้องการเราไม่ต้องโอ้โหยังจะมาอีกนะ โอ้ยตายแล้วค่ะโอ้โหไหวไหมเนี่ยเรา
สูงไหมสูงไหม
ตายสิ โอ้โห ถ้ามันจะเอียงขนาดนั้นแล้วก็ฉันคงไปไหนไม่ได้แล้วแหละชาติเนี้ย ดูดิ โอ้ my god โดนเด็กรังแกค่ะโอ้โบทตุงแม่งรังแกอ่ะ เวียงเวียงเวียง
เชียร์
อย่าดิ อย่าเชียร์แบบนั้นเชียร์แบบนั้นมันไม่โอเคกูตกใจ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวปล่อยอะไรวะ ตกใจคิดว่าปล่อยหลุดเลยอะไรอย่างงี้เฮ้ยเร็วๆๆๆต้องรีบไป
ทัน เอาติด
ดีดีดีอ้าว
เอาเร็วเร็วนิดเดียวพี่
อ้าว
แก ไม่ถูก เอาแล้วครับ
ไม่ต้องมาทางนี้แล้วนะไม่ต้องมาทางนี้แล้ว
ตัดเนี่ย
ขึ้นสูงๆเลย
เออ
โอ้โหแม่งเทพว่ะ
แน่นอนพี่
เทพไปป่ะเทพไป
เราเป็น เล่นเราเล่นเกมทุกวันเราต้อง เนื้อ
ชินปุ่มใช่ไหม
เราต้องรู้ เร่งเหมือนพี่แหละ
<laughs>
ครับพี่
ไม่อ่อยให้หน่อยดิอ่อยให้หน่อยแบบสัก10 วิค่อยเดินมาอย่างเงี้ย
อ๋ออย่าปล่อยอย่างเงี้ย
โอ้ย โอ้โห แม่งตลอดอ่ะ โอ้ยกูจะไหวไหมเนี่ยอ๋อ
แล้ว
S A S A โอ้ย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 ลูก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ไหวแล้วค่ะณจุดนี้ค่ะ ไม่ไหวจริงๆ
แต่ยอมแพ้พี่ อย่าเขาดูถูกผู้หญิงหมดแน่ ไม่กล้า
หมูพิฆาต ไป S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  S S S เอ้ยเฮ้ยแม่งเมา
พี่เป็นอาจารย์อะ
จะโหดนะคะคุณ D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  A D A D A พี่จำปุ่มไม่ได้ว่ะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บดตุงขอจับแขนหน่อย16 วิ จะไหวไหมคะเฮ้ยต้องไหวดิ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 
กันแล้ว
เอ้ยมันไปไม่ได้แล้วอ่ะอ้าวทำไมอ่ะเราขึ้นไงอ่ะ มันตันอ่ะบอสขี้โกง บอสแม่งขี้โกง แม่งโดนกันมันขึ้นไม่ได้อ่ะโอ้โห
แก้พี่ขวัญแก้ตาดีกว่าครับมา ready เลย
โอ้โห
มาเริ่ม มา เฮ้ยเราต้องมีมา พี่ขวัญ
อะไร
แมวเมียว
เอาเลยแมวไปเกาหัวงั้นนะ
น่ารักกระต่ายมีแมวเนี่ย
หยี
ดูตึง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 
ตึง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 พอแล้วอยู่แค่นั้นแหละ ไม่ต้องมาทำไมอีกทางเนี้ยฮะ อ่ะ ก็ยังคงจะกันเหมือนเดิมนะคะโห เดี๋ยวเอาขาเตะหน้าเลย
อย่าแซว แซวนะ อย่าแซวแซว
เอาขาเตะหน้าเลย
นะ
อึ๊บ เราก็ไปกันบ้างดิคะเขากันเราได้ฝั่งอย่างเดียวเหรอเราก็ต้องกันเขาบ้างดิ
โอ้โห
<laughs> มาดิมาดิมาดิเอาคืนน่ะ มาดิไอ้ดำมันเราได้ใส่กางเกงในสีม่วงด้วยนะ
อเมะ
ยี
ลงสีม่วง ฮึบฮึบอ๋อเป็นไงล่ะ
โอ้โหโหโหสเต็ปเทพ
ไงล่ะเราไปเราขึ้นได้สูงกว่าฮะ ไม่ได้อะมันเตี้ยไปอะ
ไม่ถึงไง จะเอาแขนดิเอาขามันก็ต่ำดิ
แล้วต้อง
ไม่จะกันซีนอีกแล้ว
ไม่ได้อะ โอเค ต้องมีการวางแผน
21 วิ ไม่ต้อง
ต้องมีการวางแผน
หรอกแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ เออนั่นแหละ
เครียดเลยครับรอบนี้เครียด
ดันดันดัน ดัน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  อึ๊บ D A ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมก่อน เดี๋ยวผมกำลังขึ้นไป
กด enter enter เลย
ไม่มีทางฮะ
enter เลย
ผมจะไปแค่นี้ต้องชำระ
และ และ
ไม่ชำระต้องชำระ
และ
ดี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  เฮ้ย <laughs> ล่วงล่วงล่วง เฮ้ย S S S อึบไม่ได้เหรอทำไมไม่ได้อ่ะ เอออย่างเงี้ยแหละ
กรรมแล้วไปอย่างเร่งด่วน
เวท หัวทิ่มอะโอ้โหบัวแม่งมาอย่างเท่อะ
อย่างเร่งด่วนนะวีด
โอ้โหนิด
ฝึก
โอ้ยทำไมขึ้นไวอะ
เอา
ทำไมตานี้เท่อะ
แน่นอนพี่
โอ้โห จับไข่บอสยี่ ยี่โอ้โห เฮ้ยเท่เท่เท่ โอ้ไม่ไหวแล้วฮะ
เทจับ ที่วางไม่ถึงโอ้โหไปฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยดูตัวเองถึงหรือเปล่า
เออมันต้องไปฝั่งหนู <laughs> ใช่ใช่ใช่ วายวายวายโอ้โห โอ้โหต้องไปฝั่งนู้นอย่างเดียวเหมือนกันนี่หว่า ไม่ไหวแล้ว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 ไม่ไหวจะเคลียร์ อึ๊บ
สงสารแกะว่ะอ่านแพ้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูรับน้ำหนักแต่ละคนเนี่ย
<laughs> ไม่เราหุ่นดีเว้ยเออ มันต้องไม่ต้องรับน้ำหนักเราหรอกเราหุ่นดีแล้วอีโบ๊ทอ้วน
ดูซิแพคตัวเองไง
<laughs> ดูหน้าก็รู้แล้ววะ เฮียหน้าหมูด้วย เอ้ยขึ้นดิวะ อ๋อฉันต้องเปลี่ยนเป็นตัวดี
กดเอออกกดเอออก
ออกอยู่แล้วแน่นอน อ่ะขึ้นมา เฮ้ยแต่ฉันขึ้นยากว่ะฝั่งนี้มันต้องไต่ไปฝั่งนู้น เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหโห ขึ้นเด
ใช้สมาธิอยู่ใจเย็นพี่
อ๋อ เขาเอาจริงอะนะเขาเอาจริงอะเขาเอาจริงอะเขาไม่ขำอะเขาเอาจริง
ดูเสียงด้วย ดูเสียงด้วยอย่างนั้นเลย
อืม ยูฮู
ไม่เอาดีกว่าไม่หนุก
เอาไง
ไม่หนุก W นี่ดิ
โอ
เอสอยู่นี่
้ กันอีกแล้ว
นิดนึงก็ยังดีนิดก็ยังดี
กันอีกแล้ว กันตลอดอ่ะ อึบ
ผมเชื่อว่าผมไม่แพ้
ถ้า KNCraZy ชนะนี่ก็ บ้าแล้วค่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยอะ
ทำไม แพ้ทุกคนเลยเหรอ
แพ้ส่วนมากจะแพ้
เดี๋ยวผมอ่อยให้ชนะแล้วก็ได้
จริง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 แวะไม่ต้องอ่อยหรอก เราต้องวัดกันด้วยฝีมือเว้ย
เฮ้ย ครั้งแรกเลยเนี่ย
เมื่อกี้มันเหวี่ยงไม่ได้อ่ะหืม
เล่นครั้งแรกเลยเนี่ย
จริงป่ะถ้าพี่แพ้แกนี่ก็ฉันแพ้แกไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ยว่ะ ไม่ฉันต้องชนะรอบนี้ฉันต้องชนะ
เดี๋ยวต่อไปเราเคลียร์ขี้วายุอีกคนหนึ่งนะ
แตะหัวไว้หน่อยลูก20 วิละ ไม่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 โอเคโอเคไม่ไม่ไม่ขึ้นขึ้นขึ้น
รู้สึกว่ากรรมไอ้ก่อไม่ขวัญเขากรรม ตามสนองนะผมเปลี่ยนไปทางตัวเองนะครับ
ใช่ใช่ใช่
กรรมอะไรใครก่ออะ
กลายเป็นว่าต้องไปเดินไกลด้วยมันไม่มีตัวขวางตรงเนี้ย แต่เขาก็ แล้วทำไมมันต้องเป็นแพ้วะ
มันคนสร้างเป็นในนี่เปล่าโก simulator เปล่า
อ๋อเรียกว่าแบบเป็นแพ้รับบาปงี้เปล่า
บาปลำบากมันหนักมันหนักหนักเลยอะ
รับน้ำหนักนักกล้าม โบทแม่งขึ้นง่ายอ่ะฝั่งเราแม่งโห ปีนยากเย็น ได้โบทขี้โกงอ่ะ ดูดิโอ้โหโคตรสูงเลย มันจะไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย
เอ้ย
มันจะไปยังไงวะเนี่ย
ช่วงนี้ผมขับ มาก
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วว่ะ W A
10 วิพี่ขวัญอยู่ตรงนี้ฮะ พี่ขวัญดูตรงนี้ผมกันเลยรู้สึกตรงนี้ผมกัน
ใช่ใช่
<laughs> ทำให้ขึ้นยาก
การให้ขึ้นยากจริงๆเฮ้ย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 เอาจริงดิ เอาจริงดิ
W ดิ เออ ผมจะจับแล้ว
ต้องกด A ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วมั้งเนี่
ขวานแล้ว
ย อะไรวะ
เย้ ชนะรอชนะรอเย
โอ้ยชนะร้อแล้วอ่ะไม่ทันแล้ว18 วิเรางอนอ่ะอยู่ตรงเนี้ยแหละ
อย่าท้อ
มันไม่ทันแล้ว10 วิ9 8 7 6 5 4 3 2 1ว้าสวัสดีค่ะ ไม่ทันแล้ว แพ้อีกแล้วอ่ะ เย
ชนะแล้ว โอเคครับ
้
ครับก็สนุกพอนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะฮะอย่าลืมกดแชร์คลิปด้วยนะครับบ๊ายบายผมพี่ข้วัญขอบ๊ายบายครับ
เย บ๊ายบา ย
รอบหน้าครับจะมาล้างแค้นพี่ขวัญ
ครับสวัสดีครับบาย
บ๊ายบายนะ ผมเป็นแชมป์เย้